สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ คน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งฟังอยู่ในห้องที่เงียบๆ มีเพียงเสียงหนึ่งที่ค่อยๆ พูดกับคุณอย่างจริงจัง เรื่องที่ผมอยากเล่าในวันนี้คือ พูดให้น้อย ฟังให้มาก แต่จงรู้ให้ลึก ฟังดูเหมือนคำสอนง่ายๆ แต่ความจริงแล้วนี่คือกุญแจสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จ และอยู่เหนือเกมชีวิตเสมอ คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่พูดเยอะมักจะเสียเปรียบโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกคำพูดที่หลุดออกไป คือข้อมูลที่อีกฝ่ายสามารถนำไปใช้ต่อรอง หรือแม้แต่การทำร้ายคุณได้ ยิ่งพูดมากเท่าไหร่ ยิ่งเปิดเผยความคิด ความรู้สึก และจุดอ่อนมากขึ้นเท่านั้น ในทางกลับกัน คนที่พูดน้อยมักถูกมองว่าน่าค้นหา น่ากลัว หรือไม่ก็ทรงพลัง เพราะเขาไม่ได้เปิดไพ่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นเกม แต่การพูดน้อยไม่พอ คุณต้องฟังให้มาก การฟังที่แท้จริงไม่ใช่การได้ยินเสียง แต่คือการอ่านระหว่างบรรทัด การจับอารมณ์ในน้ำเสียง การมองแววตาและท่าทางของคนตรงหน้า หลายครั้งที่สิ่งที่คนพูดออกมาไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แต่ถ้าคุณฟังให้ดี คุณจะได้ข้อมูลมากกว่าที่อีกฝ่ายตั้งใจจะให้ด้วยซ้ำ ทำไมต้องรู้ให้ลึก เพราะความรู้ตื้นๆทำให้คนหลงตัวเอง แต่ความรู้ลึกทำให้คุณเข้าใจและเงียบได้อย่างมั่นใจ คนที่รู้จริงไม่จำเป็นต้องรีบอธิบาย เขาเลือกจะพูดเฉพาะตอนที่คำพูดของเขามีน้ำหนักพอที่จะเปลี่ยนความคิดของคนทั้งห้อง นี่แหละคือความต่างระหว่างคนที่ฉลาดกับคนที่แค่รู้ผิวเผิน ข้อแรกที่เราจะเจาะลึกกันคือ การพูดน้อยคือการเก็บอำนาจ ฟังดูเรียบง่าย แต่ถ้าคุณเข้าใจแก่นแท้ของมัน คุณจะเห็นว่ามันคือกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุดในการใช้ชีวิต เพราะทุกคำที่หลุดออกจากปากคุณไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือข้อมูล และข้อมูลคืออาวุธ ในโลกแห่งความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเจรจา หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน คนที่พูดมากมักเผลอทิ้งอาวุธให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว เขาอาจจะบ่น เขาอาจจะระบาย เขาอาจจะเล่าความคิด ความฝัน หรือแม้แต่จุดอ่อนของตัวเองออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ และเมื่อไหร่ที่คนอื่นเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้ พวกเขาก็มีเครื่องมือในการควบคุมคุณ ลองสังเกตเวลาคนสองคนทะเลาะกัน คนที่เสียงดังที่สุดมักจะหมดแรงก่อนเสมอ ในขณะที่อีกฝ่ายที่นิ่ง ฟัง และตอบเพียงไม่กี่คำ กลับทำให้คู่กรณีเสียศูนย์ เพราะพลังของการพูดน้อย อยู่ตรงที่คุณไม่ได้ปล่อยไพ่ในมือออกไปทั้งหมด คุณเลือกได้ว่าจะเปิดไพ่อะไร และเมื่อไหร่ คนที่พูดมากเปิดหมดตั้งแต่ต้นเกม ส่วนคนที่พูดน้อยคือคนที่รอจังหวะเหมาะสม แล้วลงไพ่เพียงใบเดียว แต่เปลี่ยนเกมทั้งกระดาน ในประวัติศาสตร์เราจะเห็นตัวอย่างของผู้นำหรือบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่เลือกใช้ความเงียบเป็นกลยุทธ์ เขาไม่ได้เอะอะโวยวาย แต่รอพูดในเวลาที่ทุกคนต้องฟัง และเมื่อเขาพูดคำพูดนั้นก็ทรงพลังจนเปลี่ยนทิศทางของเหตุการณ์ได้ ตรงกันข้าม คนที่พูดพร่ำเพรื่อมักถูกมองว่าไร้น้ำหนัก เพราะคำพูดที่มากเกินไปทำให้ค่าของมันลดลง การพูดน้อยยังสะท้อนถึงการควบคุมตนเอง คนที่พูดมากคือคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ แต่คนที่พูดน้อยคือคนที่สามารถกลั่นกรองความคิดก่อนแสดงออก และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เขาดูน่าเชื่อถือและน่าเกรงขาม เพราะคนที่ฟังคุณจะรู้ว่าคำพูดที่ออกมานั้นผ่านการคิดมาแล้ว ไม่ใช่แค่หลุดออกมาเพราะอารมณ์ชั่ววูบ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือ เมื่อคุณพูดน้อย คุณจะได้ฟังมากขึ้นโดยอัตโนมัติ และยิ่งคุณฟังมากขึ้น คุณก็ยิ่งเก็บข้อมูลมากขึ้น โลกนี้ไม่ได้เป็นของคนที่ตะโกนเสียงดังที่สุด แต่เป็นของคนที่เงียบแล้วเก็บเกี่ยวความจริงจากสิ่งที่คนอื่นหลุดปากพูด ยิ่งคุณรู้เยอะแต่พูดน้อย คุณก็ยิ่งถือไพ่เหนือกว่า
การพูดน้อยยังทำให้คุณมีพื้นที่ว่างสำหรับการสังเกต เพราะเมื่อคุณไม่ได้เอาพลังทั้งหมดไปใช้กับการพูด คุณจะใช้สายตา สติปัญญา และความเงียบในการมองสิ่งรอบตัว คุณจะเห็นรายละเอียดที่คนพูดเยอะมักพลาดไป และบ่อยครั้งรายละเอียดเล็กๆ นั่นแหละ คือจุดที่ตัดสินผลแพ้ชนะในเกมชีวิต ดังนั้น การพูดน้อยไม่ใช่การทำตัวเป็นคนเก็บตัว หรือเป็นคนไม่กล้าแสดงออก แต่มันคือศิลปะของการควบคุมพลัง คุณเลือกจะปล่อยพลังออกมาเมื่อถึงเวลาเท่านั้น และเมื่อคุณทำได้ คนจะมองว่าคุณมีบารมี โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะความเงียบของคุณกลายเป็นแรงกดดันที่คนอื่นต้องรู้สึกโดยอัตโนมัติ สุดท้ายนี้จำไว้ว่า คนที่พูดน้อยไม่ได้แพ้ในการสนทนา แต่เขากำลังสะสมอำนาจทีละนิด และเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องใช้เพียงหนึ่งคำหรือหนึ่งประโยค คำพูดนั้นจะหนักพอที่จะเปลี่ยนความคิดของทั้งห้อง หรือแม้แต่กระทั่งชี้ชะตาของชีวิตตัวเองและคนรอบข้างได้ ข้อ สอง ที่เราจะเจาะลึกคือ การฟังคือการเรียนรู้ที่แท้จริง หลายคนเข้าใจผิดว่า การฟังคือการนั่งเงียบๆปล่อยให้อีกฝ่ายพูดไป แล้วเราก็พยักหน้ารับ แต่การฟังที่แท้จริงนั้นลึกกว่านั้นมาก เพราะการฟังคือศิลปะของการดึงข้อมูล การอ่านใจ และการเข้าใจคนให้ทะลุถึงแก่นแท้ คุณลองคิดดูสิ เวลาคนเราพูดออกมา เขาไม่ได้แค่เล่าเรื่อง เขากำลังเปิดเผยตัวตน เปิดเผยความคิด ความรู้สึก ความกลัว ความฝัน และบางครั้งก็เผลอเปิดเผยจุดอ่อนที่เขาไม่ตั้งใจจะให้ใครรู้ นี่แหละคือสิ่งที่คนฟังจริง ๆ จะได้เปรียบเหนือคนพูด เพราะทุกคำที่ได้ยินคือข้อมูลดิบ ที่คุณสามารถนำไปวิเคราะห์ วางแผน และเข้าใจคู่สนทนาในแบบที่เขาเองยังไม่รู้ตัว การฟังมากคือการซ่อนดาบไว้ในฝัก คุณไม่ได้รีบชักออกมาโชว์ แต่คุณเก็บเงียบ รอให้คนตรงหน้าแสดงออกจนหมดเปลือก และเมื่อเขาเปิดเผยตัวเองไปทีละนิด คุณก็จะเป็นฝ่ายที่รู้จักเขามากกว่าที่เขารู้จักคุณ ยิ่งคุณรู้จักเขาลึกแค่ไหน คุณก็ยิ่งควบคุมความสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญ การฟังอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่จับคำพูด แต่คือการฟังด้วยหัวใจและสายตา คุณต้องสังเกตโทนเสียงที่เปลี่ยนไป เวลาที่เขาพูดเรื่องที่ทำให้ตื่นเต้น หรือเรื่องที่ทำให้เสียใจ คุณต้องดูภาษากาย ดูสายตาที่หลบเลี่ยง ดูมือที่กำลังสั่น หรือรอยยิ้มที่ไม่จริงใจ สิ่งเหล่านี้คือข้อมูลที่มีค่ามากกว่าคำพูดตรงๆซะอีก คุณเคยเห็นคนที่เหมือนจะฟัง แต่จริงๆ เขารอคิวพูดไหม แบบนั้นไม่ใช่การฟัง แต่เป็นการเตรียมแทรก คนที่ฟังจริงจะนิ่ง ปล่อยให้อีกฝ่ายเทออกมาให้หมด และเขาจะเก็บทุกรายละเอียดอย่างใจเย็น เพราะเขารู้ว่า ยิ่งอีกฝ่ายพูดมากเท่าไหร่ ความลับก็ยิ่งรั่วมากเท่านั้น การฟังยังเป็นอาวุธทางสังคมที่เฉียบคมมาก เพราะคนเรามักจะชอบคนที่ฟังเขามากกว่าคนที่พูดแข่งกับเขา เวลาคุณตั้งใจฟังใครสักคน คุณกำลังทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีความสำคัญ และเมื่อเขารู้สึกแบบนั้น เขาจะเชื่อใจคุณ เปิดใจกับคุณ และเล่าให้คุณฟังมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่ต้องถามอะไรเลยด้วยซ้ำ และนี่คือจุดที่ทำให้การฟังกลายเป็นการเรียนรู้ที่แท้จริง เพราะคุณไม่ได้เรียนรู้จากตำรา ไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองคิด แต่คุณกำลังเรียนรู้จากโลกจริง ที่คนตรงหน้ากำลังเล่าออกมา คุณจะได้เห็นมุมมองของเขา ประสบการณ์ที่เขาเจอมา และบทเรียนที่เขาเจอมา โดยที่คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง แต่การฟังจะไร้ค่า ถ้าคุณฟังแบบผิวเผิน การฟังให้ได้ผลจริงคือ การฟังจนเข้าใจแก่น สมมุติว่ามีคนเล่าให้คุณฟังว่า เขาเบื่อการทำงาน ถ้าคุณฟังแค่ผิวเผิน คุณจะคิดว่า เขาเกลียดงานนี้ แต่ถ้าคุณฟังลึกลงไป คุณอาจจะจับได้ว่า เขาไม่ได้เกลียดงาน แต่เขาเกลียดเจ้านาย หรือเขาไม่ได้เกลียดเจ้านาย แต่เขารู้สึกไร้ค่าเวลาที่ทำงานนี้ ความลึกตรงนี้แหละ ที่แยกคนที่ฟังจริงออกจากคนที่ได้ยินเฉยๆ
ดังนั้น การฟังมากกว่าพูด ไม่ใช่การเสียเปรียบ แต่คือการทำให้คุณกลายเป็นเจ้าของพื้นที่การสนทนาอย่างแท้จริง เพราะคุณเป็นคนที่เก็บข้อมูลได้มากที่สุด คุณเข้าใจคนอื่นมากที่สุด และเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องพูดออกมา คุณจะพูดด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่พูดจากการเดา จำไว้นะ คนที่พูดเยอะอาจได้ปลดปล่อยอารมณ์ แต่คนที่ฟังมากต่างหากที่ได้เรียนรู้ ได้เปรียบ และได้อำนาจเงียบๆ โดยที่ไม่ต้องขยับปากบ่อยๆ ข้อ สาม ที่เราจะลงลึกกัน คือ รู้ให้ลึก ประโยคนี้อาจฟังดูง่าย แต่ความจริงแล้ว นี่คือสิ่งที่แยกคนธรรมดา ออกจากคนที่ยืนอยู่บนยอดพีระมิดของโลก เพราะทุกวันนี้คนส่วนใหญ่รู้แบบตื้นๆ เขารู้เพียงพอที่จะพูด รู้พอที่จะเอาไปอวด แต่ไม่เคยลงลึกพอที่จะทำให้ความรู้นั้น กลายเป็นอำนาจจริงๆ คุณลองสังเกตดู คนมากมายในสังคม พยายามจะพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้ แต่พอคุณถามต่ออีกสองสามคำ เขาก็ตอบไม่ได้แล้ว นี่แหละคือตัวอย่างของความรู้ผิวเผิน ความรู้แบบนี้สร้างภาพลักษณ์ได้แค่ชั่วคราว แต่ไม่สามารถยืนระยะได้ยาวนาน และคนที่รู้เพียงผิวเผิน มักจะเป็นคนที่ชอบพูดเยอะ เพื่อปกปิดความจริง ว่าตัวเองไม่รู้ลึกพอ ในทางกลับกัน คนที่รู้ให้ลึก มักจะไม่รีบร้อนพูด เพราะเขารู้ว่าความจริงแท้มันไม่ได้อยู่ที่การโชว์ความรู้ แต่อยู่ที่การใช้มันแก้ปัญหาได้จริง การรู้ลึกคือการเข้าใจตั้งแต่รากฐานของสิ่งนั้น เข้าใจทั้งเหตุและผล รู้ว่ามันเชื่อมโยงกับอะไร และที่สำคัญคือ รู้ข้อจำกัดของมันด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพูดเรื่องการเงิน คนทั่วไปอาจจะรู้แค่ว่า ต้องเก็บเงิน ต้องลงทุน ต้องทำงานให้หนัก แต่นั่นคือความรู้ผิวเผิน คนที่รู้ลึกจะเข้าใจว่า เงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาของตลาด การเคลื่อนไหวของทุนใหญ่ และพฤติกรรมมนุษย์ เขาจะรู้ว่าเวลาใดควรเสี่ยง เวลาใดควรถอย และเพราะเขารู้ลึก เขาจึงไม่ตื่นตระหนกตามกระแส แต่ใช้ความเงียบ ความนิ่ง และความเข้าใจในการชนะเกมที่คนอื่นมองไม่เห็น การรู้ให้ลึกยังเป็นรากฐานของความมั่นใจเงียบ คนที่รู้เพียงตื้นๆ จะพูดมากเพื่อกลบความกลัวในใจ แต่คนที่รู้จริงจะพูดน้อย เพราะเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร ทุกคำที่เขาพูดออกมาผ่านการคิด วิเคราะห์ และทดสอบมาแล้ว นั่นคือเหตุผลที่เวลาคนรู้จริงพูด คนทั้งห้องจะเงียบฟัง เพราะน้ำหนักของคำพูดไม่ได้มาจากเสียงที่ดัง แต่มาจากความจริงที่ซ่อนอยู่ในนั้น และที่สำคัญ การรู้ให้ลึกทำให้คุณเห็นเกมล่วงหน้า คนทั่วไปจะเห็นแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่คนที่รู้ลึกจะมองเห็นผลกระทบยาวๆว่า สิ่งนี้จะพัฒนาไปทางใด ถ้าคุณเข้าใจลึกพอ คุณจะรู้ว่า ทุกการกระทำเล็กๆ มีผลต่ออนาคตเสมอ คุณจะวางแผนได้แม่นยำกว่าคนอื่นหลายก้าว และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนที่รู้ลึก มักประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนที่รู้ตื้น แต่การจะรู้ลึกได้คุณต้องมีวินัย ต้องขุดลงไปจริงๆ ไม่ใช่แค่ผ่านตา คุณต้องอ่าน ต้องศึกษา ต้องสังเกต ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ความรู้ลึกไม่ได้มาจากการฟังคำพูดสั้นๆ หรือการอ่านโพสต์สั้นๆ บนโซเชียล แต่มันได้มาจากการหมกมุ่น การทุ่มเท และการตั้งคำถามกับสิ่งที่ทุกคนมองข้าม จำไว้นะ โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่รู้ตื้นและรีบพูด แต่มีไม่กี่คนที่รู้ลึก แล้วรอจนถึงเวลาที่เหมาะสมจึงพูด และความต่างนี้เองที่ตัดสินว่าใครจะเป็นคนธรรมดา และใครจะเป็นคนที่ถูกจดจำ ดังนั้น จงฝึกตัวเองให้รู้ลึก ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน อาชีพไหน หรือเรื่องใดในชีวิต ถ้าคุณรู้ลึกกว่าคนอื่น คุณก็จะเหนือกว่าในทุกสนาม เพราะในที่สุดแล้ว โลกนี้ไม่ถามว่าคุณรู้เรื่องกี่อย่าง แต่จะถามว่าคุณเข้าใจมันได้ลึกแค่ไหน ข้อ สี่ ใช่ไหม การเงียบคือเกราะที่คนฉลาดเลือกใช้ โดยไม่จำเป็นต้องอวดว่าตัวเองเก่งหรือรู้มาก เพราะทุกคำพูดที่หลุดออกไปไม่ต่างอะไรจากการฝากร่องรอย ให้คนอื่นหยิบไปใช้เล่นงานคุณ คนที่พูดเยอะเกินไปสุดท้ายก็มักถูกจับผิด ถูกตีความผิด หรือถูกบิดเบือนความหมายที่แท้จริง จนกลายเป็นจุดอ่อนของตัวเอง แต่คนที่รู้จักนิ่ง ฟัง สังเกต และเลือกจะเงียบ กลับมีพลังที่คุมสถานการณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อย การเงียบไม่ใช่การอ่อนแอ แต่มันคือการควบคุมตนเองในระดับที่สูงกว่าคนธรรมดา เพราะการควบคุมลิ้นและอารมณ์ คือสิ่งที่ยากที่สุด คนที่พูดมากมักเป็นทาสของอารมณ์ แต่คนที่เงียบคือเจ้านายของตัวเอง เขาเลือกที่จะไม่ถูกลากเข้าไปในเกมที่ไร้สาระ ไม่ต้องเปลืองพลังไปกับการปกป้องตัวเองจากคำที่เคยพูด เพราะเขาไม่ได้สร้างบาดแผลจากคำพูดไว้เลย ความเงียบยังมีอีกมิติหนึ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูด นั่นคือการปล่อยให้คนอื่นเปิดเผยตัวตนออกมาโดยไม่รู้ตัว ยิ่งคุณเงียบ ยิ่งคุณฟังมากกว่าพูด คุณก็จะเห็นนิสัยที่แท้จริงของคนตรงหน้าอย่างชัดเจน เพราะคนที่พูดเยอะ มักเผยความลับและตัวตนโดยทันระวัง ในขณะที่คุณเก็บเกี่ยวข้อมูลทุกอย่างโดยไม่ทิ้งอะไร ให้เขาจับต้องได้เลย และที่สำคัญ ความเงียบคือการแสดงถึงความมั่นใจอย่างลึกซึ้ง คนที่มั่นใจในตัวเองจริงๆ ไม่จำเป็นต้องรีบพูด ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เพราะพวกเขารู้ว่า เวลาและการกระทำจะพูดแทนทุกอย่าง ความเงียบจึงกลายเป็นทั้งเกราะกำบัง เป็นดาบที่มองไม่เห็น และเป็นพลังที่น่ากลัวกว่าคำพูดที่พร่ำไม่หยุด ข้อ ห้า ใช่ไหม คนที่พูดน้อย ฟังมาก และรู้ลึก คือคนที่เล่นเกมชีวิตอย่างเหนือชั้น โดยไม่ต้องอวดว่าตัวเองคือผู้ชนะ เพราะในความเป็นจริง เกมชีวิตไม่ใช่ของคนที่เสียงดังที่สุด แต่เป็นของคนที่เข้าใจลึกที่สุด ทุกครั้งที่คุณเลือกจะเงียบและฟัง แทนที่จะรีบตอบ คุณกำลังเก็บข้อมูล กำลังอ่านเกม และกำลังมองหาช่องว่างที่คนอื่นมองไม่เห็น สิ่งนี้แหละ ที่ทำให้คุณคุมสถานการณ์ได้ โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกคุณอ่านทะลุหมดแล้ว คนที่พูดมากมักจะอธิบายเกินความจำเป็น เปิดเผยตัวเองมากเกินไป เผยทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนโดยไม่ทันระวัง พวกเขาเหมือนนักรบที่ยกเกราะออกเองตรงหน้าสนามรบ แต่คนที่พูดน้อยเหมือนนักรบที่ซ่อนดาบไว้ในเงามืด ไม่จำเป็นต้องชักออกมา แต่ทุกคนรู้ว่ามีอยู่ และนั่นทำให้คนอื่นไม่กล้าแม้แต่จะประมาท ความน่าเกรงขามที่แท้จริงไม่ใช่การแสดงออกตลอดเวลา แต่มันคือพลังเงียบที่บังคับให้คนรอบข้าง ต้องเกรงใจคุณโดยอัตโนมัติ การฟังให้มากคือศิลปะที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เพราะทุกคนอยากพูด อยากแสดงตัวตน อยากเป็นคนสำคัญในห้อง แต่พอคุณเลือกที่จะฟังแทน คุณกลับกลายเป็นคนที่เหนือกว่าทุกคนในห้องทันที คุณเก็บทุกคำพูดของเขามาเรียงเป็นแผนที่ความคิด คุณเห็นเจตนา ความกลัว จุดบอด และความทะเยอทะยานของแต่ละคนชัดเจนเหมือนอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง และในขณะที่พวกเขาไม่รู้จักคุณลึกสุกนิด คุณกลับรู้จักพวกเขาหมดทุกซอกทุกมุม ใครกันแน่ที่ได้เปรียบ ความรู้ลึกคือสิ่งที่ปิดเกมได้จริง เพราะการพูดมากแต่รู้ตื้น ก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างตึกสูง บนพื้นดินที่ไม่มั่นคง สุดท้าย ล้มง่าย แต่ถ้าคุณเลือกที่จะขุดลึก รู้ทิ้ง รู้ถึงแก่น ไม่ต้องรีบร้อน คุณก็จะสร้างรากฐานที่มั่นคงกว่าคนรอบตัว และเมื่อถึงเวลาที่คุณจำเป็นต้องพูดออกมาคำพูดของคุณจะไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยหายไปในอากาศ แต่มันจะกลายเป็นน้ำหนักที่กดทุกคนให้เงียบลง และฟัง เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ได้พูดพร่ำ คุณพูดเพราะคุณรู้จริง และความรู้จริงนี่แหละที่ทำให้คุณครองเกมชีวิต โดยไม่ต้องแข่งกับใคร สุดท้ายแล้ว การครองเกมชีวิตไม่ใช่เรื่องของความดัง แต่เป็นเรื่องของความนิ่ง การที่คุณไม่รีบแสดงออก ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเชื่อคุณตั้งแต่แรก แต่คุณค่อยๆ สร้างบารมีจากการฟัง การสังเกต และการรู้ลึกอย่างเงียบๆ วันหนึ่งคุณจะพบว่า คนรอบตัวเริ่มเกรงใจคุณ โดยที่คุณไม่เคยพยายามเลย เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่เป็นคนที่เงียบ แต่รู้ทุกอย่าง และนั่นคือพลังที่แท้จริงของผู้ชนะในเกมชีวิต